สวัสดีครับร้านตลาด ร้านตลาดไทแก๊สนะครับคลิปนี้ก็เป็นคลิปทดสอบเตาทำขนมครกนะครับรุ่นประหยัดหนึ่งหัวเตานะครับก็ขอบคุณคุณลูกค้านะครับที่ได้ โทรเข้ามาสั่งนะครับแล้วเราก็จะทดสอบก่อนส่งทุกครั้งนะครับ ก็พอดีก็ทำคลิปพร้อม พร้อมทดสอบไปเลยนะครับขอบพระคุณคุณลูกค้านะครับที่ชมคลิปแล้วนะครับก็สั่งซื้อหนึ่งหัวเตาก่อนนะครับแล้วก็ลองไปลองแป้งดูนะครับพอลองพอลองแป้งเสร็จแล้วนะครับก็ค่อยสั่งตัวที่สองที่สามนะครับเพื่อจะเอาไปค้าขายจริงนะครับช่วงนี้คุณลูกค้าก็ ออกมาค้าขายกันเยอะนะครับออกจากงานมาค้าขายกันเยอะนะครับ สินค้าที่น่าขายค้าขายก็คืออของกินของของกินนะครับ ของกินทานแล้ว ทานแล้วหมดไปหมดไปนะครับน่าน่า น่าขายดูนะครับก็การทำเตาขนมครกเนี่ยก็เป็นหนึ่งอาชีพหนึ่งที่น่าสนใจนะครับก็เตาขนมครกเนี่ยสามารถ เปลี่ยนเบ้าเป็นเตาขนมไข่ก็ได้นะครับและเป็นเตาขนมครกสิงคโปร์ก็ได้นะครับ ทำได้หลากหลายนะครับกรณีที่ลูกค้าไปขายขนมครกแล้วนะครับอยากจะมี ขนมแบบอื่นเข้ามาเสริมแต่ว่าใช้อุปกรณ์เดียวกันก็เชิญเลยครับร้านตลาดไทแก๊สนะครับก็ชมคลิปรายละเอียดต่างๆที่ที่เราได้ทำไว้นะครับแล้วก็สนใจก็โทรติดต่อตามเบอร์ที่ให้ไว้นี้นะครับแล้วก็ทาง Facebook ทาง ไลน์ แล้วก็ทาง YouTube ติดต่อกันได้เช่นกันนะครับเราเน้นคุณภาพนะครับเน้นเน้นบริการหลังการขายนะครับเราไม่แข่งขันเรื่องราคานะครับเพราะเดี๋ยวนี้นะครับแข่งขันเรื่องราคาเยอะนะครับแล้วก็มีปัญหาก็ติดต่อกันไม่ได้นะครับแต่ของร้านตลาดไทแก๊สนี่นะครับติดต่อได้ไม่มีวันหยุดไม่มีวันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับตั้งแต่หกโมงเช้าถึงห้าทุ่มเนี่ยติดต่อกันได้เลยถ้าเกิดมีปัญหานะครับก็ชมคลิปก่อนนะครับก่อนตัดสินใจนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับส่วนท้ายคลิปจะมีการบำรุงรักษา เวลาที่วาล์วเตาขนมครกตันนะครับเชิญชมคลิปนะครับเชิญครับ ครับสวัสดีครับคลิปนี้ก็เป็นคลิปทดสอบเตาทำขนมครกนะครับรุ่นประหยัดหนึ่งหัวเตานะครับคุณลูกค้าก็ซื้อหนึ่งหัวเตาไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยว ถ้าเกิดว่าเขาลองแป้งได้นะครับแล้วก็พร้อมจะขายเนี่ยก็คงจะซื้อเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับก็ชุดนี้ก็เอาไปหนึ่งหัวเตาก่อนนะครับเพื่อไปลองแป้งกันนะครับก็ขอบพระคุณคุณลูกค้านะครับที่อยู่จังหวัด สุรินทร์นะครับในจังหวัดสุรินทร์นะครับก็ได้สั่งซื้อเตาขนมครกมานะครับส่วนเตาขนมครกเนี่ยนะครับอ่านี่ครับเป็นเตาขนมครกขนมครกชาววังอะไรก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่จะตั้งกันนะครับส่วนเตารุ่นนี้นะครับสามารถเปลี่ยนเบ้าเป็นเตาขนมครกสิงคโปร์ก็ได้ถ้าเกิดว่าคุณลูกค้าจะ มีเพิ่มเติมนะฮะคือมีเมนูเพิ่มเติมที่ว่านอกจากขายเตาขนมครกธรรมดาแล้วนะครับคุณลูกค้าก็สามารถขายเตา ขนมครกสิงคโปร์หรือขนมใบเตยได้เช่นเดียวกันนะครับหรือ จะซื้อเบ้าเพิ่มก็ได้ครับเพราะว่าเตาตัวเดิมเนี่ยสามารถใช้เตาไปทำเป็นเตาขนมไข่อย่างนี้ก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นก็เตาทำเตาขนมครก นะฮะเตาขนมครกชาววังและขนมครกสิงคโปร์หรืออ่าขนมครกไอ้ขนมไข่หรือหรือมีอีกแบบหนึ่งนั่นคือผสมกันเลยนะครับที่ให้รูปให้ดูคือมีทั้งดอกเรียกพิมพ์ดอกจิกนะครับพิมพ์มะยมกับพิมพ์มะเฟืองนะครับสำหรับขนมไข่ คือขนมไข่และขนมครกสิงคโปร์บางทีก็รูปลักษณ์ก็เปลี่ยนเปลี่ยนได้ผสมกันได้นะครับอันนี้เรามาดูเตาขนมครกที่คุณลูกค้าที่อยู่จังหวัดสุรินทร์ได้สั่งเข้ามานะครับก็ประกอบไปด้วยนะครับฝาโอ้ยเสียงดังนิดนึงนะครับ ฝาอลูมิเนียมปิดนะครับ ฝาอลูมิเนียมปิดแล้วก็ เบ้าขนมครกมาตรฐานยี่สิบแปดหลุมนะครับ แล้วก็ แผ่นกระจายความร้อนนะครับแผ่นกระจายความร้อนเราทำจากเหล็กนะครับเราทำจากเหล็กแผ่นนะครับทำจากเหล็กแผ่นไม่ใช่สังกะสีนะครับจะวางพอดีเป๊ะเลยนะครับนะฮะจะจะจะไม่เล็กไม่ใหญ่นะครับจะเหลือขอบไว้หน่อยหนึ่งเพื่อให้อากาศออกได้นะครับส่วนเตาของเราเนี่ยสามารถวางแผ่นได้นะครับเพราะว่าเขามีตัวตัวล็อกตรงนี้นะครับสูงขึ้นมาหนึ่งนิ้วนะครับพอเราวางวางแผ่นออกไปเนี่ยมันก็ไม่ปิดรูนะครับส่วนเตาเนี่ยครับเป็นวาล์วโยกครับสังเกตนะครับวาล์วโยกอันนี้คือปิดนะครับถ้าเปิดก็ดึงเข้าหาเรานะครับตัวนี้ใช้หัวปรับแรงดันต่ำนะครับประหยัดแก๊สดีนะครับ ห้ามใช้หัวเร่งนะครับถ้าหัวเร่งเนี่ยไฟมันจะแรงแล้วก็มันจะรั่วตรงนี้ซึ่งอันตรายด้วยจริงๆเตาขนมครกเนี่ยครับเขาไม่ใช้ไฟแรงเท่าไหร่นะครับ อ่านี่ครับจุดติดอย่างนี้นะครับก็ นี่ ไฟจะสวยนะครับคุณลูกค้าวิ่งสวยเลยนะครับนี่นะครับไฟออกมาสวยเลยนะครับก็ประหยัดแก๊สบางบางสูตรเขาก็ปิดตรงกลางนะครับให้เหลือตรงริมนะครับแล้วก็เราวางแผ่นกระจายความร้อนเข้าไปมันก็จะทำให้สุกทั่วก็แนะนำคุณลูกค้านะครับก่อนวางแผ่นกระจายความร้อนเนี่ยให้จุดตรงกลางก่อนแล้วก็วางแผ่น แล้วเราค่อยมาปรับตรงริมนี้เอานะครับเพื่อจะได้ไม่ตกใจเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราวางทับทับทับไปแล้วก็ วางทับๆไปแล้วเราก็จุดเลยเนี่ย บางทีเนี่ยไอ้ปืนยิงแก๊สน่ะมันไม่ติดนะครับพอไม่ติดพอแก๊สมาสะสมในเตาเนี่ยครับมันก็จะระเบิดบางที แขนมือเราเนี่ยจะไหม้นะขนจะไหม้นะครับก็ ก็ใช้ก็จริงๆก็มันไม่ไม่ไม่น่ากลัวอะไรนะครับแต่ถ้าเกิดใช้ที่ถูกต้องนะครับมันก็ไม่มีเป็นอันตรายทั้งสิ้นนะครับก็ขอบพระคุณคุณลูกค้านะครับคุณลูกค้าสนใจนะครับก็โทรเข้ามาสั่งได้เลยนะครับเรายินดีจัดส่งให้ทั่วประเทศเลยนะครับขอบพระคุณมากนะครับคุณลูกค้าครับสวัสดีครับ ท้ายคลิปนะครับกรณีที่ว่าใช้ใช้นานๆแล้วนะครับไฟมันไม่แรงนะครับ ก็โดยมากที่จะเป็นอาการก็คือตัวนี้แหละครับก็ให้ถอดออกมาเป็นแบบนี้ ตัวนี้ตันนะครับนมหนูตัวนี้ตันนะ นมหนูสองรูเนี่ยตันนะอาจจะว่าอีกข้างหนึ่งไม่ออกไฟหรี่นะก็ดูข้างใดข้างหนึ่งนะครับคุณลูกค้าก็ลองนะครับ หาลวดนะครับ น่าจะเป็นลวดเล็กๆนะครับลวดที่เขามัด มัดของมาอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็แยงรูตรงนี้นะครับ มันมีรูเล็กๆนะครับ เนี่ยแยงรูตรงนี้นะครับเนี่ย รูนี้นะครับ แยงเข้าไปนะครับแยงเข้าไป แยงรูตรงนี้ พอดีมือไม่เที่ยงอ่าแยงรูอย่างนี้นะครับ อ่าแยงรูตัวนี้ลวดเล็กๆนะครับสองข้างนะครับ ก็มีรูเหมือนกันนะฮะเนี่ยแยงรูเข้าไปอย่างนี้นะครับ นี่ครับอาการของเขาก็เป็นแค่นี้เองนะครับสำหรับเตารุ่นนี้นะครับก็ถ้าเกิดมีปัญหาก็ลองแก้อย่างนี้ดูนะครับ นะครับก็ขอบคุณมากนะครับ มีอะไรก็ปรึกษาทางเบอร์โทรศัพท์ได้เลยนะครับสวัสดีครับ ครับ ก็หวังก็ชมคลิปแล้วนะครับก็หวังว่าคุณลูกค้าคงจะพึงพอใจในคลิปนี้นะครับก็ขอบพระคุณมากนะครับสำหรับคุณลูกค้าที่ครับแวะเข้ามาดูแวะเข้ามาชมนะครับก็ช่วงนี้เป็นช่วงโควิดนะครับก็ช่วยกันรักษาคุณสุขภาพดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับนะครับอย่าไปที่พื้นที่เสี่ยงนะครับอย่าลืมนะครับ หน้ากากนะครับอย่าลืมปิดหน้ากากด้วยนะครับส่วนตอนนี้ผมอยู่คนเดียวแล้วก็ที่โล่งๆผมก็เลย ไม่ได้ปิดหน้ากากนะครับแต่จริงๆแล้วถ้าเกิดเราคุยกับลูกค้าหรือไปด้านนอกนะครับต้องใช้หน้ากากตลอดเวลานะครับรักษาสุขภาพกันนะครับขอบพระคุณมากนะครับที่แวะเข้ามาดูแวะมาชมนะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ